นี่ทุกคนเราซื้อเห็ดหอมมา เราจะทำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเป็นแบบอะไรนะ เห็ดหอมผัดซีอิ๊วอะ ให้มัน เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราก็หั่นเห็ดหอมไว้จะหล่น หั่นเห็ดหอมให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึง ได้เข้าเนื้อเข้าหนัง
น้ำหมัก ก็เป็น ฝาเขียว ซีอิ๊วขาว นี่ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย เกือบ 1 ช้อน แล้วก็คนให้ละลายให้หมดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลมันไม่ออกรสหวาน
ใส่เห็ดไปเลยค่ะ ไม่รู้ ก็ทำไปเรื่อย <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ชิมเอาค่ะ แล้วทุกคน นี่ แล้วก็ไปคั่วกันค่ะ
นี่ เราคลุกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปผัด เราก็ใส่น้ำไปหน่อยนึงนะคะ เหมือนลวก แต่เราไม่ใส่น้ำมันไง ผัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็ผัดจนแห้ง นี่เห็ดหอม เสร็จแล้วค่ะ ชั้นเลย <laughs> เห็นไหมคะ มันหมูสามชั้น